มานั่งดูแคมป์ของอยู่ มานั่งเบิ่งฝั่งไทยเนาะ หรือว่าแนมแต่ฝั่งลาวนี่เห็นมุกดาหารเลยเนาะ
อยู่จำปาสักอยู่กลางๆไม่เล่นดอกดอนดอนโค้งดอนเชือกบ่
ใกล้แค่นี้แต่ก็ไปไม่ได้เนาะแต่ไปบ่ได้เนาะ
ดอนเนี้ย บ้านอาจารย์นะ
เพราะว่าโควิดช่วงนี้เนาะ
อยู่ดอนจำปาสักดอนเนี้ย สูงโย่สูงสูง
ถ้าว่าไปมันก็มีสะพานข้ามแม่น้ำโขงอยู่บ้านนาแกนเนาะระหว่างสะหวันมุกดาหารเนาะ
น้ำมันไกลบ่ได้แล้วเนาะ บ่เคยท่วมบ่
โอเค ไปรับชมได้เลยเนาะ ไปชมแม่น้ำ
¿Qué onda, muchacho? Arriba las manos, gabacho moreno, penetra tu barrio.
สบายดีทุกคนเนาะ วันนี้ก็เฮาก็ได้เดินทางมา
เว้าแล้วแม่
สิว่าหยัง
ຫຼິ້นแคมของเนาะ
เว้าเว้าแล้ว
ตอนนี้กำลังออกจากอำเภอนาเพียง
แล้วแต่มึงนะบ่เว้าเลย
ไปแคมของประมาณ 3 กิโลเมตรเนาะ ตอนนี้ก็หัวหน้าพาไปเนาะ เสื้อเขียวนำหน้าเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้ขี่รถไปนำหัวหน้าเนาะ ขี่รถ ไปเรื่อยๆเนาะ ว่ามันก็ไกลเติบเนาะ เพราะว่าแต่โรงเรียนหาแคมของ 2 หลัก 4 หลักเนาะ เพื่อสิฮอดเนาะ เบิ่งถนนไปนำเลยพี่น้องเนาะ ชมวิวในยาม แลงๆเนาะ ตอนนี้ก็ได้เดินทางไปได้ 3 กิโลไป
ทางไหนล่ะไป
ไปยืนเบิ่งประเทศไทย หรือว่าไปมองเบิ่งแม่น้ำโขงเนาะ แม่น้ำโขงระหว่างไทยลาวเนาะ ระหว่างสะหวันมุกดาหารเนาะ ตอนนี้ก็แนมเห็นอยู่ประเทศไทยเนาะ
โอ้เขาเฮ็ดเป็นอะไรที่
แต่ว่า ก็ไปบ่ได้เพราะว่าเขาเปิดด่านเนาะ ถ้าว่าไปก็สำบายอยู่ เพราะว่าสะหวันมุกดาหาร
ฮะ
เพราะว่ามีสะพานข้ามแม่น้ำโขงเนาะ
มึงถ่ายแค่เสียงบอกเงียง
ตอนนี้ก็ได้
นั่นนี่
เออ
เลาะ
โอ้มึงเขาบ่บอกตะกี้นี้
ไป เบิ่งริมโขงเนาะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังสร้างให้เป็น
แต่บ่งามแล้วแหละ
สวนสาธารณะ บ่อนให้คนย่าง
อันนี้ ตายตาเหลียวว้าโห
ในยาม แลงหรือว่าย่างท่องเที่ยว
บ่แม่นมือกลองมึงบ่บอกนะ
ตอนนี้ก็ บ่เคยเห็นเนาะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังสร้าง ใหม่ สร้าง
เออทางแบบนี้นี่ยากเนาะมันเท่
สร้างสวนสาธารณะอยู่แคมป์คองเนาะ บ่อนให้คน ย่างเลาะ
บางอีหลีเขาเฮ็ดเนาะ
ลิ้น ออกกำลังกาย
เนาะ
แม่นหยัง
ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆแหละยังบ่ทัน
เส้นทางเฮ็ดบางโพด
เออ
ฮอดเนาะ เพราะว่ามันไกลเติบเนาะขับรถก็ช้าๆ
บ่ได้ติ
เพราะว่าเส้นทางก็บ่ดีเนาะ
สิแวะหากระต่ายตาเหลียว
คลิปอยู่ใส่เลี้ยวเลี้ยวเอา
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเลยแหละ
สิแวะหากระต่ายตาเหลียวอันตรายสุด
อยู่ในอันจังหวัดสะหวันนะเขตนี้มันก็
เลี้ยวใกล้ๆแล้ว
เป็นแบบว่า รถก็บ่หลายปานใด บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ บ่คืออยู่ในนครหลวงเนาะ นครหลวงนี่รถหลายอีหลีนะ แต่ว่าอยู่ในสะหวันนะเขตก็เห็นแล้วก็ธรรมดาเนาะ ตอนนี้ก็ ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ ขี่รถมานี่ ใกล้สิฮอดแคมป์คองแล้วพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามไปยาวๆเด้อเนาะ ครับ นายฟ้าวเครียดกันเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ อดใจรอ อดใจรอเนาะ
โอ้มาลองแคมคองเด้อพี่น้อง ยังตึกนอนพิเศษ ตึกยังห้องหมอวะ
ใกล้สิฮอดแล้วยังประมาณ 200 เมตรเนาะเนาะ
ไม่รู้
นี่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะ
เด้อสาวหน้าหักเว้ย
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเนาะ เพราะว่ารถใหญ่ยังบ่ทันมีเนาะ รถใหญ่บ่มีแล้วคือสิบ่มีวันมีแหละ
ไปสังวานพุ่นเมื่อคืน
นี่ มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องนี่ๆๆ
นี่แหละหานเกย
งานไป
หานโม
แคมป์คองเนาะ แต่ว่าสิขี่เลาะเหนือก่อน
แต่เราอยู่เวียดแล้ว ยังแต่น้องสาวเราอยู่
ตอนนี้ก็
ว่าไปสิ
เพราะว่า
บ่ลืมปานใดน้องสาวเรา
เคยมาโดนแล้วเนาะ 4ปี 5 ปีแล้วบ่ได้มาเลาะแคมป์คองนี่เนาะ
เดี๋ยวตีไปท่ามาอ้ายมัน
ก็บ่รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปจั่งใดแหน่นะ
โอ้อยู่นี่พี่กูจะเห็นบัตรประจำตัวเขาได้ไว้
ถ้าพี่น้องอยากรู้อยากเห็นก็
บัตรประจำตัวกูตัวเลขมันเลิก
มาติดตามกันไปโดนๆเนาะ เพราะว่าในคลิปนี้ก็จะ
โอ้นี่บ่
โอ้คักเลย
ปิดช่วงสุดท้ายเนาะ
เขาเห็นใหม่
บ่าวมิง
โอ้
เขาเทไปพุ่นมา
ให้เนาะเด้มาแล้วเนาะ ตอนนี้อันนี้ก็แม่นเขากำลังสร้างเนาะ
ถ่ายให้ผู้สาวกันดีกว่า พอได้ให้บักดอนมันเบิ่งตอนแรง
เป็นบ่อนสาธารณะบ่อนคนย่างเลาะ
ตัวเห็นค้างค้างใหญ่ๆท้ายรถ
ใน ยามแลงเนาะทุกคนว่า
โอ้ย
ผู้เฒ่าผู้แก่เด็กน้อยหรือว่าวัยรุ่นอิหยังอยากออกกำลัง
ขาเปิดๆนี่ให้ถ่าย
โอ้มีทรงเหือม่วนแล้วปีนี้เนาะ
กาย ก็ได้ มา
ม่วนแล้วแต่ก็เปิด
อยู่ในแคมป์คองนี้ เพราะว่า คือสิแม่นแถวคนอยู่เขตใกล้ๆแถวนี้แหละที่ว่าได้มาเลาะมาย่างนี่แล้วเรา
เดี๋ยวกระทันหัน จะมาอีก
อยู่บ้านนอกบ้านนาอยู่บ่อนไกลก็คือสิว่าโดนๆเห็นเทื่อนะ ถือว่าถ่าย คลิปไว้เพื่อเป็น
โอ้นี่บ่เห็นฮะ งามแล้วบ่นี่
ที่ระลึกเนาะ นี่หัวหน้าเพิ่นว่าฮอดแล้วนี่
จังบ่เลย
เขาจะมามีการปลูกต้นมะพร้าวต้น
ต้นพร้าว
หยังต่างๆใส่ตามเดินเนาะ คนก็สิลงไปถ่ายไกลๆให้พี่น้องเราได้รับได้ชม
คำพ้องเกี่ยวมอดเกี่ยวกับ แต่ว่ามันสิไปไกล
ฝั่งไทยเนาะหรือว่ามุกดาหารเนาะ
ล็อกคอบ่
พอแล้ว
ล็อก
ระหว่างสะหวันนะเขตมุกดาหารเนาะ ก็ได้แต่แนมนี่แหละ เพราะว่ามันก็อยู่
บ่ได้ไล่สดกันเลย ล็อกคอได้
กว้างเนาะ
โอ้
หัวหน้าย่างเลาะแล้วบัดนี้ อ้าว ไปตามหัวหน้าไปแหละ
บ่มีบ่อนผากรถเนาะ
ไปนั่งริมโขงเนาะ แนมเบิ่ง มุกดาหารเนาะ ถ้ามีโอกาสก็จะไปเที่ยวประเทศไทยลองเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใด
หัวหน้า หัวหน้าพาไปหลอก โอ้เฮ็ดคักเนาะ ตัวนี้บ่แม่นอันเก่าว่ะ ฮ้อนี่
ว่าสิไปถ่ายสะพานข้ามแม่น้ำโขงอยู่เนาะ
ใช่
แต่ก็มันก็บ่มีเวลาไป
กำลังเฮ็ด
ยังบ่เคยเห็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงระหว่างสะหวันมุกดาหารเนาะ
โอ้พุ่น มุกดาหารบ่ฮะ แม่นบ่ มุกดาหารติฝั่งนั้น
ตอนนี้ก็หัวหน้าเพิ่นย่างก่อนพู้น
โอ้ ฮะ
แนมเห็นไกลๆเนาะ
บ่มันขึ้นมาพี่
จับภาพเข้ามาไกลๆเนาะ
น้ำมา เออ
ได้แต่มองเนาะ ใส่ใจได้แต่มองนะบัดนี้
ก็เขาเฮ็ดใหม่คักเนาะ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
มานั่งชิวๆอยู่นี่ก็คักแล้ว
ผู้สาว โอ้ย เป็นคู่เป็นคู่ย่างเลาะตามแคมป์คองนี่นะ
อาหารดื่มมาอยู่นี่นี่ เขาเฮ็ดบ่อนสาธารณะคนย่างไปย่างมาติ
พู้นมีเด็กน้อยวิ่งตามอันนี้
โอ้ พุ่นนั่นทางไทยเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ
มืดแล้วเสียดาย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe เนาะ ตอนนี้ก็ฝาก <laughs> ติดตามไปยาวๆเด้อตอนนี้ก็
โอ้ น้ำแดงแท้
โอ้หัวหน้าเราไปยืนใกล้แคมคลองหยังว่า
ป๊าดตะคักแต่อยู่ลุ่มนะ
บ่ย้านตกลงคลองติ มาเบิ่งผู้สาวย่างแถวนี้แหน่เนาะเพราะว่าเขาเฮ็ดเป็นสถานที่แบบว่าให้คนออกกำลังกายในยามแลงเนาะคือว่าเป็นสถานที่สาธารณะหั้นแหละ มันยืนริมโขงนี่ ดี จับมาไกลๆเนาะภาพเนาะที่ประเทศไทยเนาะอันนี้ก็คือมุกดาหารเนาะ
มุกดาหารเนาะ ขัวอยู่ไสขัวพุ่น
ฝั่งเบื้องนั้นเนาะแม่นมุกดาหารเนาะเบื้องนี้แม่นประเทศลาวเนาะ
อันนั้น แม่นขัวบ่
ตอนนี้คนก็เริ่ม
อ๋อ ขัวมิตรภาพลาว
มาหลายคนแหละแต่
ไทย
ก็สิมาอยู่หน่อยหนึ่งแล้วก็สิกลับดอกเพราะว่า
อยู่ไกลแท้บ่เห็นเนาะ
สิไป ดื่มเบียร์อยู่พู้นเนาะ โอเค
โอ้ขี่เรืออันไหนบ่ ขี่เรือ หั่นนะเรือน้อยๆข้ามพุ่น โอ้บ่อยากแจ้งบ่ได้มันค่ำ อ้อ แจ้งบ่ จับมาไกลๆนี่ ตึกอิหยังหั้นบ่มีป้ายโฆษณา โอ้ย ฝั่งนั้นมันมุกดาหารเนาะ ย่างบ่พุ่น พุ่นออกกำลังกาย ยกคู่ อยู่จำปาสักกันอยู่ทางกลางเป็นนี่บ่ดอนโค้งดอนเขียวบ่ ดอนเนี้ย บ้านอาจารย์นะ
อยู่ดอนแบบนั้นได้มหาดอนใหญ่
สูงบ่
โยสูงบ่สูงกับบ้านคนเนาะ
น้ำมันไกลบ่ได้แล้วนะ บ่เคยท่วมบ่นะ
บ่